นาวอยู่ไหนนาว
อยู่ข้างล่างกูโอเคกูรีแพ้อยู่กูโอเคไม่ต้องมานะ
เราขอตั้งตัวในพิการทอรี่ก่อนเราแบ็คไฟมา
เดี๋ยวบอกตำแหน่งให้คาร์ดินอลตรงประตูคาร์ดินอล
เดมีเนื้อป่ะเด
โอ้ยเฮียมันดูดไม่มีเหมือนกันตังก็ไม่มีอะไรเลย
มองเห็นกูมองไม่เห็นกูสวยสวยสวยฟ้อง
แป๊บนึงเลือดโลขอฮิวก่อนเลือดโลขอฮิวก่อนเลือดโลขอฮิวก่อน
ชื่อโลชื่อโลแล้วโลแล้ว
โอ้ยแรก
ผมเลยดาวี
สู้กันอยู่ไหน
มันตามมัน
ประตูคาร์ดินอลประตูคาร์ดินอล
มันน็อกมันน็อกมันน็อก
กิฟกิฟกิฟ
กิฟกิฟเลยกิฟเลย
อีกนิดอีกนิด
กู1-2อยู่กู1-2อยู่
จังหวะนี้ไปดูกูไปดูกูหลับไหลเนี่ยไปดู
สวย
ตรงนี้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ได้กิฟเลยกิฟได้กิฟเลย
กูกำลังไปไอ้สัตว์กำลังเสริมหนัก
โดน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 
เสริมหนัก
สวยสวย
ถอยออก
เลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
มันลงมากแล้วลงที่เด็กลงไปแล้วนี่เราดีตามไปดิตามไปดิไม่ตามมาดิเด็กเออตาม
สู้กันตรงไหนสู้กันตรงไหน
สู้ตรงน้ำสู้ตรงน้ำเด็ก
กูมีสแนป
กูตายจริงนะกูจะตายจริงนะ
น้ำปรับไหนเราปรับกราฟิกน้อยเราไม่ค่อย
ฝั่งสกายก็โซ่ฝั่งสกายก็โซ่
กูมียากูมียากูมียา
ไม่ใช่ฝั่งคลิปอะไม่ใช่ฝั่งคลิป
น้องเหลี่ยมไม่ต้องตามกูไม่ตามแล้วมึงตาม
ตามแล้วมึงตามแล้ว
มีนี่เข้ามามีอาบิสบล็อกเกอร์เข้ามาเป็น UR มาเวีย
ไอ้นี่โดด
อยู่ไหน
ตรงไหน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 
ไอ้บิงโดดบิงโดด
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
สวยสวย
เดินมารวมด้วยกันดิมารวมมาดีเซซีมารวมมาดีเซซีกัน
ทุกคนรวมตัวกันที่ดีสี่พวกเราเข้าไปที่
มาตรงหน้ามาตรงหน้าประตูเยอะ
เราต้องสู้ประตูคาร์ดินอลเราต้องสู้ตรงประตูคาร์ดินอลง่ายสุด
โอเค
บล็อกบล็อก
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงอาใส่สีนี่ลูกอ่ะเต็มเลยพวกเราก็ไปดูดินะดูดิเห็นไหมนะพิมพ์บอกพิมพ์กูเต็มเลยเลย
ผมไม่มีม่วง
งั้นก็ไปดิ
ไม่ฝั่งนู้นมีนะ
ฝั่งนู้นมีแบบคนที่ไม่ใช่แหวนมากับกู
เราไม่มีแบมเลยเราไม่มีแบมเลย
มา
ไปดิพี่แม็กที่ไหนอะไปเกตเกตเกต
ฝั่งนู้นน่าจะไม่ฝั่งนู้นมีในสโตนเปล่ามึงดู
นั่นนั่นด้านหลังมันด้านหลัง
โอ้ฮิมบู
ฝั่งนู้นมีในสโตนเปล่ามึงดูข้างบน
จาก
มีในสโตนนั่นแหละจะได้จะเอาในสโตนเข้ามาซ้อนไง
ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้น
มาแล้วอ่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว
เราชนะนะไฟเนี้ยเราตอนนี้เราชนะอยู่ในสเตจชนะอยู่มันตายสอง
เรายังไม่มีใครตายใช่ไหม
เรายัง
แตกหนึ่งโอไซแลสแตกหนึ่ง
เออ
สวยสวย
แล้วก็เยอะ
ไอ้เอกกูได้คนหนึ่ง
ฟินโลดูอีกฟินโลดูอีกฟินโลอยู่ตรงน้ำ
เออ
เฮ้ยเปิดมานะเปิดมานะ
ปิกนิกไปคิวเลย
ปล่อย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 มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันพี่แม็กปล่อยมันไปในน้ำมันมีซอมบี้อยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่ง
ไอ้ภูมินี่ไอ้ภูมินี่
มีโอนี้คนนึงจะมาคอมโบแล้วโดนฟอเรส
ไอ้
ไม่มีฟีดแล้วอ่ะ
โอ้ยโดน
เป็นบาท
โอ้ยเหี้ยเต็
ระวังระวังลงเฟิร์ส
กูโดนเฟิร์สรัวๆเลย
อีเดียดอีเดียด
โทษจ้า
โอ้มันฟอร์เรสโก้รัวๆเลย
หวยหลายๆสัตว์
โอเคเป็นแบบ
เคดิบอสเคดิบอส
อุ้ยจะเสียชีวิตจะเสียชีวิตเอาจะเสียชีวิตเอา
หวยแล้วเอ้ย
นิกช่วยหน่อย
สวย
เราเลื่อนเลย
อุ้ยน้องอะไรนี่ดอกยิ่งจะเสียชีวิตแล้วน้อง
หนีไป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 ยาวๆ
โดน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 อีกโดนอีกโดนอีกโดนอีก
สวยสวยอีก
โดนอีกโดนอีกโดนอีก
แพมฟอเรสโต้
มันตายแล้วมันตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
สวย
โอ้ย
ใครว่าที่เขาได้ประโยชน์ตอนเนี้ย
เฮ้ยลุกลุกลุก
สวยสวยอีกน็อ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 กเก็บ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 
ฟอเรสโต้แพมฟอเรสโต้
ขอเล่นขอเล่น
อุ้ยเชี่ยได้ตังค์1,500ได้ตังค์มาพัน
แพมฟอเรสโต้แพม
ไอ้เหี้ย
หลัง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 
ตอนนี้อยู่ไหน
ที่สุดของการ
โอ้จะน็อกจะน็อกจะน็อก
โอ้โหโง่
ไม่รวยมันเขาไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก
ท้อท้องท้อท้อง
เฮ้ยเฮ้ยตาสู่ในไฟมันไม่ดีนะ
กูยังไม่ได้บาเลย
มาเอานั่นแฟงไอ้เหี้ยกูเห็นแฟง
ดิมด้านหลัง
อุ้ยตัวนี้อาร์ม
โอ้
โอ้เราจะน็อกกันจะน็อกน็อกน็อก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แล้วใครคือส้นตีนเนี่ยใครเนี่ย
ไหนเอ็กทีนะ
โอ้เราจะน็อกเขาเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ดีเซ็กมันนู่นมันโดนกูไลนี่เอียโบแล้วก็
ดับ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 แพมดับแพมมา
ดีเซกมันโลดีเซกมันโลมันโดนกูอินฟินิตคอมโบมาแล้ว
มันหนีไปได้
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
เดินพาย
ด้านหลังไม่ไหววะเดี๋ยวด้านหลังกูแตกว่ะ
ตาหน่อยดิ
มันอยู่ข้างบนสะพาน
ดีเซ็กดีเซ็กอยู่บนลาวา
เคทีบอทมันจะสู้จนไหวเว้ยเชื่อกูกูกินไปหนึ่งรอบแล้วได้ตังค์มา1,000
แพมแพมขึ้นก่อน
แพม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 
กินไปเลยโดน
โอ้ย
มาดิได้หุ่นยนต์
แพมขึ้นขึ้นขึ้น
เรือเพื่อนสวัสดีเพื่อน
คิว
โอ้เราน็อกอีกแล้วฟอเรสกู
ครับผม
ปิงนี่ปิงนี่จัดการเคดีบอลนะ
อะไรนะ
สู้เคดี
เราอยู่ข้างเลื่อนเลื่อน
ตอนนี้กูปิดแอร์อยู่ถ้า
กูเพิ่งรู้ว่าโคเลโก้เป็น
ฮะมันเป็นทิศมันเป็นทิศกูอะไรคีย์บอร์ด
ลากลากลาก
มันจะเป็นตะกีตาร์แล้วก็สแปมตะกีตาร์
ใช่ไงมันเป็นวงกลม
มันจะเป็นตะกีตาร์แล้วก็สแปม
เฮ้ยแบกแพมแบกแพม
เอมเบอร์ยกเบอร์
อยู่ในน้ำกันเต็มอยู่ในน้ำกันเต็ม
ถ้ามันปีเราไม่ทันนะ
ตัวเอมเบอร์ยก
เอาเอมเบอร์แล้วไหน
ยกไปบนเซนติเนลแล้ว
อยู่
แอบตายแล้ว
ดูดิมันไอ้นั่นกูอยู่สู้กูอยู่ มันหนีมันหนี
พอเรากดกาไว้ไหนพอเรากดกาไว้ไหนแล้วมันดอกแถมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยน้องอยู่ยิงกู
โหลแทม
เดบล็อก ไม่ต้องกันละ
สวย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 ต่อต่อต่อเลยต่อเลยมันแดกยามันแดกยา
ขอโทษนะเมื่อกี้
มันอะไรเลือดกูเต็มเลือดกูเต็มเลือดกูเต็มมันน็อกน็อกมันน็อกมันน็อกมันน็อกกินละ
สวยสวย
อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เซนเยอะเซนเยอะ
โอ้
เฮ้ยโดนลุมน้ำ
ปิกนิกอีกนิดปิกนิกอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย
สาหัสโดนลุมน้
เราระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
น็อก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 ผม
อีกนิดอีกนิดอีกนิดด่วนๆไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเหี้ย
เดี๋ยวตามมึงแล้วมึงมัน
เดี๋ยวพ่อไม่อยู่ตรงนี้
โอ้มาหลัง
โอ้ยเยอะๆไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิ
ล่า
เฮ้ยไม่เป็นไรภูมิได้เห็นชื่อดีสเลเยอร์นะไหม
เรียมหนีไป
เพื่อใครมีชื่อบ้างวะ
มีกูหายฮัลโหล
มันออกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยใครดูด้วย
ไอเรียมไปไอเรียมไปดิเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก
เต็มเลย
โอ้กูโดนกูโดนกูโดน
มาแล้วกูมาแล้ว
อุ้ย
เชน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 
ตายกูตายกูเหลือในชีวิตกูเหลือในชีวิตกูตายกูขอพีดีด้วย
โอ้น้อง
ฮัลโหลมีดหายอะทำไงวะ
ซื้อ
วิ่งไปซื้อวิ่งไปซื้อวิ่งไปซื้อใหม่
กูโดนไอ้กิ๊กกูโดนไอ้กิ๊กกูตาย
กินดินเนอร์วันดีเพื่อน
อุ้ยกูตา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 ย
มันเยอะมันเยอะมันเอาพวกมาเยอะมาก
เยอะชิบหายเลย
กูตายเลย
กูเหลือชีวิตเอาตอนนี้กูไม่ทำอะไรแล้วอ่ะนอกจากรับคำดำเนิน
กูตาย
ไอ้โมเคเวียนไอ้สัตว์ม็อกหน้าหีนี่ว่ะ
โอ้ยโทษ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 ทุบมันเกินทุบมันเกินไปหน่อย
ระวังระวังมันเป็นอะไรกันนี่แม่งเลยยิ่งดอกแม่งเลือดหายครึ่งหลอดเลย
กูโดนมิซูกิทีเดียวหายครึ่งหลอดอ่ะขนาดไม่มีเคิร์นนะ
ไม่น็อกยังไม่น็อกไอ้เหี้ยกูหาวุ้นไม่เจอว่ะ
แทมไม่เก็บยังแทม
เราเข้าเซิร์ฟไม่ได้
นอนโพเอ็กด้วยเฮีย
ล็อกละโลเลยเนี่ย
สิบ
กูออกละ
กูตายเหี้ยกูตาย
ขอพีดีก่อนได้ไหมอ่ะกูเหลือในชีวิตจริง
เดี๋ยวค่อยเป่า
ได้ได้ได้
ไปหาเซิร์ฟยึดหน่อยไหมกูจะได้ดึงโซ
เราก็เหลือหนึ่งชีวิต
รอดปะน่ะ
รอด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 กูรอดกูรอด
บอกเลยสู้ได้ไม่ได้
อย่างน้อยเราก็ได้กิฟเหมือนกันเหลือแค่ดึงโซเลนเนี่ยกูยังไม่ทันดึงแม่งมาเลย
แล้ว
อยาก report ดีสเลเยอร์มันมาก
เอาตายหนึ่งใครตายอีก
เรา
เหลี่ยม
ตายผมตาย
เหลี่ยมตายมันตาย
สี่คน
เราควรตายเร็วกว่านี้แต่ดากอนเสกมันโง่มากอะไรนี่ดรอปบอยเราชีวิต
กูเปิดเลสไม่ได้เหี้ยเลสไม่มี
เลเทามันไม่ได้หรือเปล่า
น่าจะแลกเลือดกับซอมบี้ไว้ก่อนสู้
ในเซอร์วีมันก็ไม่ได้
ใช่กูแพ้ก็ไม่ได้
เออมันต้องคิดอย่างเดียว
มันแหลกมากเลยเว้ย
ไปหาเซอร์บี้มาเดี๋ยวได้ดึงโซแล
มันยิงไม่ได้จริงเหรอ
มันไม่ได้เล่นรหัส
กูเคยโอเทแลนแล้วกูได้นะไม่รู้อะเออช่างมันเถอะ
กูหนีรอดนะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่รอดไอ้เหี้ยโอ้กูตายสัตว์
ไม่รอดเพราะโดนมอสแม่งหวดตัวแรกเลย เอลโบเลือดหายครึ่งหลอดอ่ะ
ผมโดนไอ้หลอดมันมิซุกิทีเดียวครึ่งหลอด
กูโดน
เป็นโอนี้ไฮเปอร์บอดี้อ่ะ
กูโดนหลอดเลิฟไอ้นี่เลิฟอะไรอย่างเนี่ย
จินตนาการอะมอสอยู่กับ
ชาร์มันใช้ชาร์โตแล้วโกชดิวกูตายเลยอ่ะ
สตองมอสอยู่กับฟอย
เกมแบบดังแฟอะ
แล้วก็เซเยอร์เห็นชัดเจนเลย แม่งโนสตันตอนนั้นเอาหอกจิ้มมันอยู่เว้ยตีแบบ2-3 ครั้งจะจิ้มมันเว้ยแม่งตีสวนกลับเว้ย
กูโดนไลนิ่งกับของมอสอะไอ้อะไรวะมอสอะเอิมนั่นแหละ
รู้สึกถ้าเราครบอะเราไหว
หรอ
ไอเหลี่ยม
แต่ฟอยเส้นแม่งเหี้ยไอ้โดนจิ้มไป
พวกนี้มึงต้องไปลพบุรีถ้าไอ้บิ๊กกับ
มันไม่ทำอะไรเลยมันสแปมแต่เกลิดัสแล้วก็วิ่งหนี
ดากอนเสกมันอีซี่
กูล็อกไปแล้วกูล็อกไปแล้วกูล็อกไปแล้ว
ไอ้บิ๊กไอ้อยู่อะไหว
ถ้าไอ้